อ่ะ Swift สีเขียวเอาสีชาติไทย
ชาไทย
สีชาติไทย สีเขียวชาติไทยแล้วสีชาติไทย
สีเขียวพี่พี่ตาบอดสีใช่ไหมพี่
สีเขียว สีเขียวชาติไทย
นะ
ไม่ใช่ นี่คือสีชาติไทยนะ
อ่ะ Swift นะปี3 159,000ค่างวด3ใบเทาตลอดสัญญานะครับ
แต่
สีชามะนาวสวยๆ
สีชามะนาวนะ ไม่ใช่สีแดงนะ ในกล้องเป็นสีแดงเดี๋ยวผมมองไม่ใช่สีแดงนะ
ในกล้องสีแดงนะครับ
ในกล้องเนี่ยมองสีแดงไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สีแดงนะ เป็นสีชามะนาว
ใช่ครับคันนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะ
ชามะนาวนะ ได้ไปครับไป
ใช่ล้อแม็กโอ้โหยางเต็มแบบนี้นะครับ
ล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่ยังเต็มนะเรเดียนเลยนะอ่ะ
นี่สวยมาก นะอ่ะอันนี้รถ5ประตูเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 นะครับ
จัดไป อ่ะให้พี่หนึ่งดูภายในก่อนอ่ะได้ไปเลย
ภายในสวยเรียม สะอาดสะอ้านมากนะครับโอ้โหพวงมาลัย power เดิมนะ
เนี่ยได้ไป power จอ touch screen เปลี่ยนให้ใหม่แอร์แบ็คคู่แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะพรมปุ่ม
นี่ปุ่ม push start นะครับ
push start นะครับปุ่ม push start นะปุ่มสตาร์ทกระจกปรับไฟฟ้า4บานรอบคัน
สวยจริงคันนี้นะครับ บอกเลยคันนี้ต้องโดนนะพี่นะต้องได้คันนี้กลับบ้านปีใหม่นะ
CRV CRV พี่จ๋า CRV อะไรมีไหม
มี HRV CRV เรามีแต่อยู่สาขาอื่น
พี่ซินซิน พี่ซินซินทักมันเขียวมาหน่อย CRV มี
ครับ
อยู่สาขาอื่นมีนะมีแต่อยู่สาขาอื่นทักมันเขียวมาหน่อยแต่ถ้าเป็น HRV เรามีอยู่ใช่ไหม
เรามีนะครับ
มี